คลิปแรกก็หลอนแล้วนะครับ หรือว่านี่คือภารกิจสุดท้ายของเราวะเพื่อน ไม่นะ เฮ้ย นั่นมัน
Hello.
ประยุทธ์ ไม่ใช่
Do you want to play a game?
อยากเล่นเกมกับข้าหรือเปล่า โคตรหลอนเลยว่ะทุกคน โอ้โหผมอยากชอบแบบ trailer ของ ฮังโกลาโกซึมิซึมิดา
Make your choice.
มาเลยครับกับความหลอนของ Call of Duty Mobile เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมครับคิดถึงเสียงแบบนี้ไหมเอ่ย <laughs> กับไมค์คู่ใจของผมนะครับก็ห่างหายจากการทำคลิปเกมไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้นะครับผมก็ขออภัยทุกคนมากๆนะครับช่วงนี้ผมจะขยันทำคลิปให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้อัพคลิปไปอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าเอ่อผมเนี่ยไฟล์ทุกอย่างมันหายไปนะครับต้องโหลดโปรแกรมแล้วก็โหลดเรื่องของการตัดต่อนะครับเสียงเพลงประกอบอะไรอย่างนี้เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยยังได้มาไม่ครบนะครับคลิปในช่วงนี้ สองสาม วันนี้นะครับอาจจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์หรือว่าเพลงแบบหลากหลายนะครับต้องขออภัยนะทุกคนต้องเข้าใจผมนะครับ เพราะคอมมันเพิ่งจะดีนะครับผมโอ้โห เอฟ โฟ Effect ก็น่าจะยังไม่ได้ใส่ละกันนะครับขอโทษด้วยนะครับเอาล่ะทุกคนเห็นไหมครับโอ้โหหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป Call of Duty Mobile นะครับเงินในมือมันก็สั่นหลังจากที่ผมรู้ว่าสาเหตุที่คอมผมพังเป็นเพราะ เอส เอส ดี นะครับที่มีราคาอยู่ประมาณ สองพัน นะครับผมแต่ว่าที่ผมแบบไม่กล้าเติมเกมตอนนั้นกลัวว่าการ์ดจอของผมจะพังแล้วราคามันสูงมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ดีใจเลยครับใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยแล้วก็เติม ซี พี ไป สี่หมื่น ซี พี ครับผม ตอนรับช่องของเราที่กลับมาสดใสกันอีกครั้งนะครับผมทุกคนครับก็อย่างที่เห็นไปนะมีหลายคนรอให้ผมรีวิวหลายอย่างมากนะครับคือวันนี้ขอมาเปิดหน่อยละกันนะครับอยากใช้มานานแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับก็คือ Lucky Draw เป็น Game Over Draw นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเราพูดถึงเรื่อง Battle Pass กันก่อนดีกว่าเพราะว่า Battle Pass เนี่ยมันเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็นานมากด้วยแล้วผมแบบไม่ได้รีวิวเลยนะครับรวมถึงปืนใหม่ผมก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับจะเล่นวันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ตาได้นะครับสำหรับ บี อาร์ เนาะ Battle Pass ของผมเลยไม่ขึ้นมาเยอะมากนะครับอยู่แค่ สิบเก้า เองนะครับผมทุกคนคือผมอยากพูดมากนะครับคือในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงความในใจเว้ยคืออันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม คิดอะไรอยู่นะครับบอกไว้เลยว่าของแต่ละอย่างในซีซั่นนี้เนี่ยมันแบบแรงโคตรๆมัน มันแบบ rare มากเลยครับ ของมันดีมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่อง Battle Pass ก่อนดีกว่านะครับ Battle Pass เนี่ยมันจะมีการซื้ออยู่ สอง ประเภทใช่ไหมครับ ก็คือซื้อแบบธรรมดา แล้วก็จะมีการซื้อแบบ วี ไอ พี นะครับผม Premium Pass นั่นเองนะครับ ก็เสีย ซี พี ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ซี พี นะครับ ซื้อธรรมดาก็ สามร้อยยี่สิบ ซี พี หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็คุ้มมากๆเลยนะครับผมทุกคน แต่ว่าผมจะไม่อ่านถึงเรื่องนั้นละกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของใน Battle Pass เนี่ยทำไมผมถึงตื่นเต้นขนาดนี้นะครับ เรามาดูแบบอย่างแรกกันเลยดีกว่าครับ แค่ตัวละครนะผมบอกได้เลยว่าเฟี้ยวมาก สวยมาก ชอบมากๆครับ ผมชอบตัวละครผู้หญิงไงผมไม่อยากจะพูดดังเลย แล้วก็จะมีเรื่องของปืน ยู แอล เจ็ดสามหก นะครับ คือทุกคนเชื่อปะถ้าคิดว่าเป็นปืน Legendary ผมเชื่อ ผมซื้อ เห็นไหม ลวดลายแบบโคตรเท่ แล้วก็มันแทบจะไม่มีปืนระดับนี้ที่เป็น skin สวยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมย้ำเลยนะ ถ้าสมมติว่ามันเป็น Legendary นะ ถ้าเดานะครับ ก็จะมีแบบว่ามีแสงออกจากแบบตัวปืน แล้วก็จะมีไอตัวฟักทองเนี่ยหมุนอะไรแบบนี้ โอ้โห อันนี้ Legendary ได้เลยนะครับ แต่อันนี้อยู่ในระดับอะไรนะ ระดับอะไรนะ ผมก็ลืมไปแล้วอ่ะก็ประมาณนั้นแหละครับ เป็นระดับที่น้อยกว่า Legendary แต่สวยมากครับ แล้วก็จะมี Calling Card นะครับผมบอกเลยว่ารวมทุกตัวละครที่อยู่ใน Battle Pass เรื่องของ charm อะไรที่ผมไม่ค่อยสนใจเนี่ยผมขอเลี่ยงไปก่อนแล้วกัน แต่ผมบอกได้เลยว่าก็สวยอยู่ดี <laughs> เลเวลแรกก็เท่แล้วนะครับผม โอ้โห แล้วใครที่เติมแบบระดับธรรมดามานะครับ ซื้อเอ้ยซื้อ Battle Pass มาเนาะ ก็จะได้แบบเลเวลสองอ่ะ ได้ ซี พี คืนมา หนึ่งร้อยสามสิบ เลยคิดดูคุ้มไม่คุ้มเนี่ยครับเออเหมือนจะไม่ใช่ สามร้อย แล้วน่าจะประมาณ ห้าร้อยหกสิบ หรือว่า สี่ร้อยเก้าสิบ ซี พี ใช่ไหมครับ ระดับธรรมดาผมก็ลืมไปแล้วอะเลเวลเจ็ดก็ได้คืนมาอีก ยี่สิบ ซี พี อะทุกคนดูดิมันคุ้มมากๆเลยครับ คุ้มเกินไป แล้วก็เลเวลสิบสองนะครับผมก็ได้ตัวละครผู้หญิงมาอีกตัวนะครับ แต่เหมือนว่าจะรูปร่างนี่แบบโหดมากนะครับ เราเป็นผู้ชายเรายังกลัวครับผม <laughs> แล้วเลเวลสิบสี่นะครับผมก็ได้เป็น ที เอ เค ห้า มานะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นทักษะนะครับผมใน เอ็ม พี นะครับคือคุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือมันเป็นการรักษานะครับเพิ่ม เอช พี ให้กับพันธมิตร ห้าสิบ หน่วยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้ คือผมรู้ว่ามันเพิ่ม ห้าสิบ หน่วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเพิ่มแบบปุ๊บเลยหรือเปล่า หรือว่ามันค่อยๆเพิ่มนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ ต่อไปก็ข้ามมาเลเวล ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็มีปืนใหม่เข้ามานะครับ Sword Fit นะครับ ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ก็เป็นปืนที่คล้ายกับ Type ยี่สิบห้า มากๆนะครับ คล้ายจริงครับผม ก็ถ้าใช้ดูถ้ามันดียังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวของแต่งให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ แต่รูปทรงมันเฟี้ยวมากๆครับ อยากไปลองแบบ scope มาดูจริงๆว่ามัน scope มันจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็เลเวล ยี่สิบสี่ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าทักษะของ บี อาร์ เจ้าตัวนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีใครใช้สักเท่าไหร่ แล้วก็มันมี skin เข้ามานะครับ อันนี้ก็ให้ดูแล้วกัน แล้วก็เลเวล ยี่สิบห้า นะครับก็มีรถ muscle car นะครับผมที่เป็น skin ใหม่เป็น skin แบบว่า โอเวอร์เกมอะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวจัดเลเวล สามสิบ นะครับ อันนี้ผมว้าวมาก Peacekeeper เอ็ม เค ทู นะครับ ที่ไม่ค่อยจะมีใครใช้แต่ skin มาอีกแล้ว แล้ว skin นี้ทุกคนดูสิครับ ให้ตายเถอะ จี เอ็ม ขอแบบระดับปืนนี้มี skin แบบนี้ออกมาเรื่อยๆได้ไหมเนี่ย มันเท่มาก มันเท่กว่า Legend อีก โอ้โห เท่จริงๆครับผมทุกคนใครที่อยากจะได้ปืน skin ที่สวยๆนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ Battle Pass ซีซั่นนี้คุ้มที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นเกม Call of Duty มาเลยนะครับ The Best รับประกันนะครับคุ้มมากคุ้มจริงๆครับเลเวลสามสิบห้าก็ได้ skin ตัวละครมาอีกแล้วนะครับโอ้โหแล้วเป็น skin ตัวละครที่บอกได้เลยว่าโคตรขลังครับ โหดเกินป่าเถื่อนเกินเลเวลสี่สิบครับว้าวยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับผม พี พี สิบเก้านะครับหรือไบสันของเราได้เองทุกคนดูดิ oh my gosh มันเท่เกินไปหรือเปล่า จี เอ็ม โอ้โหยัดมาแบบนี้ไม่รู้ว่าระดับ Mythic หรือว่าระดับ Legendary ที่จะเข้ามาใหม่นะมันจะเฟี้ยวกว่านี้หรือเปล่าเลยครับโอ้โหอันนี้ก็ต้องจับตามองกันเหมือนกันนะครับแต่เลเวลสี่สิบไม่อยากจะบอกเลยว่าใครที่ลูกรักปืนนี้ต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้มันมันเท่เกินมันเกินไปจริงๆต่อไปก็ข้ามมาเลเวลห้าสิบเลยละกันนะครับก็จะมีนี่ครับผมปืนใหม่เลย skin ก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็มีลวดลายเพิ่มเข้ามานิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ ตัวละครนะครับผมที่ตาบอดไปข้างหนึ่งนะครับใครที่ชอบตัวละครโซโลตัวนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ว่าต้องถือมีดไปฟันนะครับ <laughs> ก็เท่ดีนะครับต้องลองดูเหมือนกันว่ามันจะเท่แบบขนาดไหนนะครับเพราะว่าผมเห็นแต่โปสเตอร์นะครับยังไม่ได้มีตัวละครเป็นหลักๆนะครับผมแล้วก็มีกรอบรูปนะครับเออก็ประมาณนี้เลยครับผมเท่มากๆนะอันนี้ผมก็ทำการซื้อไปแล้วนะครับแล้วที่สำคัญในวันนี้ผมจะมารีวิว Lucky Draw ที่มีชื่อว่า Game Over Draw นะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมก็มี Lucky Draw เป็น Dark Side ที่กลับเข้ามานะครับเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมเป็นระดับ Legendary แล้วก็มันกลับเข้ามาอีกแล้วตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวละคร Legendary ตัวแรกนะครับสำหรับ Call of Duty Mobile นะครับก็กลับย้อนมาอีกแล้วนะครับแล้วผมบอกเลยเลยว่าท่าทางนะครับที่เท่ที่สุดใน Call of Duty ผมยกให้อันนี้แหละ ใครที่อยากได้นะครับไม่กี่ ซี พี ได้มาเท่มากครับบัลลังก์ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผม <laughs> แล้วก็จะมีเรื่องของปืน ดอทห้าสิบ จี เอส นะครับก็เป็น skin ระดับ Legendary ของปืนพกไม่กี่กระบอกนะครับที่มีก็ใครที่อยากจะจับต้องนะครับบอกได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ออกง่ายกว่าตัวละครนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็เสีย ซี พี ประมาณ เก้าพัน แปดพัน ก็น่าจะได้แล้วนะครับสำหรับปืนนี้เนาะและอันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เอช วี เค สามสิบ นะครับบอกได้เลยว่าอันนี้ก็อลังการงานสร้างเหลือเกินนะครับผมเป็นคนที่ชอบเรื่องของสายฟ้ามากแต่ไม่ค่อยชอบเสียงเท่าไหร่นะครับ <laughs> ผมชอบลวดลายสายฟ้ามากๆอันนี้จะเป็นแบบหลักๆเลยปืนที่ผมชอบนะครับกระบอกนี้อีกเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยปืนนี้นะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นนักโทษนั่นแหละครับใครที่อยากได้ก็จัดครับผมแต่หลักๆที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะครับก็นี่แหละครับ Over Game เอ้ย Game Over Draw เอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้วอะไรครับเนี่ย ผมอยากเปิดมาตั้งนานแล้วแต่ คอมพังไงครับก็เลยต้องมาเปิดพร้อมกับทุกคนเลยครับตอนนี้เอาง่ายๆเลย ซี พี ผมมีอยู่ สี่หมื่น ซี พี นะครับมาเปิดกันว่าผมจะได้ขนาดไหนนะครับแต่ทุกคนมาดูนี่ครับปืน Chopper ครับโคตรดิบโคตรเถื่อน โอ้ แบบเข้ากับหนังที่เกม Call of Duty ของเราได้ collab มากๆนะครับ แล้วนี่ก็เป็นตัวละครที่มี skin ชื่อว่าบิลลี่นะครับ ก็ดูแล้วมันหลอนมาก แล้วผมก็จะใช้ตัวนี้แบบไปดัก <laughs> ใน บี อาร์ นะครับ ดักหน้าต่างแล้วก็แบบฮัลโหล เปิดไมค์ออแล้วก็ยิงเขาตายอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูทีละ skin ดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมทุกคน skin แรกนะครับก็ ซี อาร์ ห้าสิบหก นะครับผมก็อันนี้เฉยๆมากสำหรับผมเฉยๆมากนะครับ แต่ว่าจะมีมีดนะครับที่ สำหรับใครที่แบบเล่นมีดรู้จักมีดนะครับบอกได้เลยว่า ขอกินน้ำหน่อย รู้สึกว่าคอแห้งเหลือเกินไม่ได้พูดนาน จากที่ผมดูนะครับเริ่มที่จะมั่นใจเลยว่าด้ามจับเป็นทางขวาแน่นอนนะครับถ้าจับทางซ้ายน่าจะไม่ใช่นะครับเห็นทางซ้ายไหมครับผมเนี่ยเนี่ยผมผมจะเอามันออกมาข้างหน้านี้นะครับเห็นไหมตรงเนี้ยคือถ้าใครเล่นมีดมันปาดเหือนมากๆเลยเว้ยคือมีดเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับฟันนะครับจะเรียกว่ามีดมันก็ไม่ใช่มีดหรอกมันจะเป็นแบบไขควงแบบสว่านน่ะเจาะท้องอะไรแบบนี้ทุกคนโอ้โหพูดแล้วขนลุกใครที่เคยดูหนังมาก็จะรู้นะครับความอึดอัดของการเจออะไรแบบนี้มัน ป้องกันยากมากนะครับถ้าเป็นมีดก็จะเฉือนใช่ไหมครับแต่อันนี้ซวกพอซวกไปเห็นแง่งใช่ไหมครับผมจะซูมเข้าไปให้ เวลาดึงออกมานี่แบบโอ้ไม่อยากจะคิดไปไปอันต่อไปดีกว่าเดี๋ยวช่องเราจะโดนแบนนะครับแล้วก็มีเรื่องของล่มนะครับผมก็เฉยๆธรรมดานะแต่ว่าจะมีสัญลักษณ์นะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีนี่ครับเป็น signature เลยของหนังเรื่องนี้นะครับมีจักรยานที่ปั่นไปแล้วแบบ เอาง่ายๆเลยครับดูเป็นจักรยานเด็กแต่ถ้าปั่นมาใส่ตัวละครแบบนี้โอ้ my gosh น่ากลัวเหลือเกิน <laughs> น่ากลัวมากจริงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเพลมีเป็นลายสติกเกอร์นะครับปกติเลยนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของ truck นะครับเป็นรถใหญ่รถบรรทุกนั่นเองนะครับแล้วนี่ครับผมผมใช้แน่นอนโคตรหลอนเนี่ย calling card นะครับสเปรย์นะครับผมตัวละครเนี่ยผมแล้วก็ปืนโอเคประมาณนี้แหละ <laughs> จริงๆผมก็ไม่อยากจะเปิดเยอะหรอกเพราะว่าทุกคนอาจจะได้ดูกันหมดแล้วนะครับมั่นใจเหลือเกินว่าทุกคนได้ดูกันหมดแล้วแหละแต่ว่าผมก็อยากจะเปิดให้ทุกคนดูไงขอโทษจริงๆนะครับคลิปแรกเรามาประเดิมการเสียตังค์เลยดีกว่านะครับผมไป เว็บแต่ถ้าทุกคนจะเติมเกมให้คุ้มแบบผมนะครับก็อย่าลืมที่เว็บเติมเกม OverTopup นะครับเป็นไงล่ะไฟล์หายก็ต้องกลับมาพูดแบบนี้แหละ <laughs> โดยเว็บเติมเกมนี้นะครับก็จะเป็นการเติมเงินที่คุ้มกว่าเติมในเกมนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะปรับราคาลงด้วยแต่จะได้ ซี พี ที่มากขึ้นและถ้าใครสนใจนะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้มีอัปเกรดแชทอัตโนมัติแล้วนะครับเติมง่ายเข้าเร็วต้อง OverTopup เท่านั้นนะครับผมจะข้ามแอนิเมชันละกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะยี่สิบ ซี พี ไปเลยละกันนะครับไปโอ้โหเป็นไงล่ะประเดิมมาแบบเฮ้ยแต่อันนี้เป็นสเปรย์แบบ Legendary ป่ะเออว่ะ สี่สิบ ซี พี ต่อครับ โอเคตามนั้นนะครับ แปดสิบ ซี พี ครับปั๊มโอ้โห ไหลกันมาแบบไหลกันมาแย่มากเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองย้อนหน่อยไป เทคนิคใหม่ โอ้โห เป็นไงล่ะ เรานี่มันเป็นช่องราชาจริงๆเนี่ยราชาเกลือนะครับผมทุกคนขึ้นมาแบบอย่างเฟี้ยว แต่ปืนนี้ไม่เฟี้ยวเลย แต่ถ้าเล่นแบบว่าป่าเถื่อนนี่ผมบอกให้เลยว่าปืนนี้มันก็มีแบบความขลังมากนะครับ เป็นความสมจริงอ่ะ เป็น skin ที่แบบสมจริงมากๆนะครับ ดูแล้วโอ้โห ขลัง ขลังแต่เหมือนเอ่อ Call of Duty แบบยุยงให้เราเจอแต่ปืนที่มันแบบหรูหราหมาเห่านะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยอินกับปืนแบบนี้แล้วสิ หกร้อยสี่สิบ ซี พี นะครับ ลั่นไปกับมีด ว้าว ต่อไปก็ หนึ่งพัน ซี พี ครับผม ผมเริ่มจะแสบหูกับเสียง skin ปืนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โหได้เป็นรถถังไม่ใช่รถถังเนี่ยรถบรรทุกมานะครับเฮ้ยแสบหูว่ะรีบๆเปิดไปเถอะ โอเค ตัวละคร อุ้ย ผมสะบัดแล้วแบบ คุณคุณมันน่ากลัวจริงๆครับ ผมจะใช้ตัวนี้แหละ ผมจะไม่เปลี่ยนเลยทำไมไม่ใช่ตัวละคร legend น่ะ ผมอยากให้มันเป็นตัวละคร legend มากๆ เพราะว่า แต่จริงๆเดี๋ยวมันก็มาแล้วแหละ <laughs> ตัวละคร legend น่ะอีกสักประมาณ สองสาม วันน่าจะมาแล้วมั้ง calling card นะครับ เอายังเหลือ calling card อีกเหรอวะเมื่อกี้ โอ้โห สี่พันสองร้อย ซี พี ครับผม โหทุกคน เสียงเมื่อกี้นี่หลอนมากจริงนะครับ หลอนจริงๆอันนี้ผมบอกเลย เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่จีชอปเปอร์มันก็มี skin เอ่อ legendary อยู่ สอง กระบอกแล้วนะครับ ก็มีเจ้าตัวนี้แหละเป็นกระบอกแรกนะครับ ซึ่งมานานมากๆแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าอันนี้มาใหม่ครับ ก็ต้องเอาใหม่ไว้ก่อน เฮ้ยทุกคนเร็วนี้อันนี้แปลกมากเลยครับ จริงๆ คือของแต่งมันก็มีอยู่แล้วนะทุกคนเห็นไหมว่า จากตอนแรกนะครับ ปืนมันจะมีเลื่อยอยู่ข้างหลังแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ยเลื่อยอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันหมุนอยู่เนาะแต่ว่ามันมีของแต่งหนึ่งชิ้นนะครับคือใต้ลำกล้องปืนนะครับ เรามาใช้เจ้าตัวนี้อ่ะ Heavy Hand Drive อ่ะคือข้างหลังมันจะเป็นเคียวเว้ยเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ทุกคนเอาเฮ้ย <laughs> อุปกรณ์เต็มแต่เนี้ยผมไม่อยากจะเห็นแบบนี้เว้ยคือผมอยากจะเห็นเลื่อยมันก่อนนะครับ ถ้าผมปกติผมก็ใช้ของแต่งเจ้าตัวนั้นแหละนะครับแต่ว่ามันไม่เห็นเลื่อยตรงนี้เว้ยแต่พอตอนใช้จริงเราจะเห็นไหมนะเอออันนี้ผมสงสัยมากขอเป็นแบบว่า กระบอกนี้แต่งอีก loadout หนึ่งให้เป็นมีอ่าอะไรหมุนๆแบบนี้นะครับแต่อันนี้ผมจะเป็นแค่เคียวจับแบบนี้เว้ยเฮ้ยมันตอนจับมันเท่มากทุกคนดูดิ เห็นมือจับปะว้าวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมทุกคนเฮ้ย โคตรเข้ากันเลยเข้ากับ background โคตรเช็ดเข้มาทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองดู skin ปืนกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนนี้คืออันนี้เนี่ยเป็น skin แบบที่ตอนที่ผมใส่เคียวนะครับมันก็ไม่เห็นอะไรหมุนๆอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแบบว่าให้ข้างหลังมันหมุนได้เอ้ยอันนี้มันหมุนได้ แต่อันนี้ไม่มีหมุน มันจะจับแบบนี้ครับเห็นไหมปกติผมจะเล่นแบบนี้แหละ เอาแต่เสียงปืนทำไมมันกากอย่างนี้วะเนี่ยผมไม่ได้อัปเดตเลยวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมต้องไปอัปเดตเกมใหม่วะเนี่ยแต่อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าเล่นแบบอ่าปกติของมันก่อนละกันนะครับทุกคนครับแต่ตอนนี้เสียงเกมของผมแบบ เป็นไรไม่รู้ ช่างมันแล้วกันนะครับไป เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบปกติก่อนละกันนะครับของแต่งอันนี้เป็นของแต่งที่ว่ามันแถมมากับปืนนะครับผม <laughs> นี่ล่ะถือสองกระบอกอ่ะไม่ได้เอาได้ถือสองกระบอกก็ได้มาเลย ทุกคนเซ็งว่ะเสียงของผมเป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับ โหเหมือนโดนเลื่อยครับผมทุกคนโดนเลื่อยฟันอะไรแบบเนี้ย โห เท่จัดว่ะเท่จริงเฮ้ยใครมันยิงวิววิวว้าววะ โอ้ย แต่เสียดายว่าเสียงมันแบบไม่ได้เลยครับทุกคน โอ้ โอ้ เออขอลองอีกอันหนึ่งดิอันนี้จะแบบป่าเถื่อนหน่อยนะครับเหมือนของจริงหน่อยไม่ต้องซูม เอาแต่ผมลืมแต่งให้มันแบบ ความแม่นยำไม่ยิงแบบไม่เล็งวะ จะเป็นอะไรวะมันเห็นไม่ค่อยชัดเลยครับผมทุกคนมันเร็วมากผมจะลองยิงใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ไอ้บอทมันก็เอ้ยสุดท้ายแล้วเคียวเคียวอะไรข้างหลังสุดท้ายก็ไม่เห็นอยู่ดีนะครับผมทุกคน <laughs> ไม่ว่าจะแต่งยังไงก็ตามนะครับ มันเป็นอะไรวะเดี๋ยวผมขอวิจัยก่อนนะตอนนี้ มันเป็นเลื่อยนะครับแต่ข้างล่างอะเหมือนจะเป็นแบบพื้นบ้านที่แบบเป็นไม้อะไรแบบนี้ปะ เออว่ะน่าจะใช่นะครับเหมือนจะเป็นแบบ กองฟางอะไรแบบนี้ปะ ไม่รู้จริงๆว่ะ แต่ตอนเลื่อยออกมาแบบโคตรโหดเลยอะ โหแล้วก็มันก็แรงด้วยนะครับชอปเปอร์ในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมว้าวเฟี้ยวจัด เออเอาลืมใส่มีดมาโอเคทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ skin ปืนก็ประมาณนี้แหละอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ skin มันก็จะเป็นสนิมสนิมหน่อยนะครับเป็นแบบป่าเถื่อนหน่อยเป็นคนที่ลึกลับหน่อยนะครับไม่ได้แบบหวือหวามากเนาะมีแบบนาฬิกาวัดอะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับ skin ปืน โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าถ้าไปเล่นจริงๆเนี่ยมันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าสำหรับชอปเปอร์นะครับแล้วก็ถ้าแบบเอา skin นี้ไปจะป่าเถื่อนแค่ไหนเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับประเดิมคลิปแรก let's go ทุกคนครับวันนี้อาจจะไม่ได้ลงแรงให้ทุกคนดูนะครับอย่างที่เห็นไป <laughs> เสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมไม่กล้าไปลงเลยครับคือมันแยกซ้ายขวาแบบแย่มากนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะน่าจะเป็นเพราะว่าผมแบบไม่ได้อัปเกรดเสียง เอช ดี หรอก็ไม่ใช่นะครับเมื่อวานเล่นก็เสียงปกติเป็นอะไรถ้าใครเป็นแบบผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับตอนนี้ก็ผมไปเล่นห้องธรรมดาก่อนละกันอาจจะเจอคนบ้างก็ได้นะครับ มาผมจะลองเออตอนนี้ผมได้ทำการแบบ เซตมีดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เสียงปืนนี่แบบไม่ไหวจริงๆ <laughs> หรือว่าเสียงมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว หรือเปล่า เออว่ะ เออทุกคนจริงๆเป็นแค่เสียงปืนผมเว้ยเสียงปืนเออเสียงปืนเสียงปืนคนอื่นไม่เป็นนะครับ เห็นนะเออเสียงระเบิดก็เสียงปกติดีนะครับ เออเสียงคนอื่นปกติดีครับ แต่ผมขอซวกหน่อยสิ แต่มันแบบมันไม่มันไม่ปักตัวว่ะทุกคนมันเฉือนว่ะ อยู่ไหนวะ ตีสินะโอ้เต็มหัวเป็นไงล่ะ <laughs> โคตรเถื่อน ไปที่ skin ปืนหรือเปล่าเอออันนี้น่าจะเป็นที่ skin ปืนแล้วแหละครับ โอ้โหยิงระยะไกลยากนิดหน่อยนะครับสำหรับปืน chopper มาดิเอา เอาเฮ้ย กระสุนหมดเฉยอู้แต่ดู skin แล้วแบบขลังมาก จริงๆทุกคนขลังจริงครับผมชอบอะไรที่มันแบบแบบสมจริงอะไรแบบนี้แต่ <laughs> สุดท้ายแล้วเอฟเฟกต์การยิงมันก็ไม่สมจริงอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ดูการเปลี่ยนปืนเอ้ยเปลี่ยน magazine ปกติดี โอเคอยู่ไหนอีกผมโอ้เสียงปืน เดี๋ยวนะผมต้องไปลองก่อนนะครับว่าปืนอื่นมันจะเป็นยังไงหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ปืนก็แรงปกติดีนะครับ เอฟเฟกต์มันก็แรกๆก็ดูแบบเอ่อเถื่อนดีนะครับแต่มันไม่ make sense ตัวที่ว่าเลื่อยมันออกมาจากดินนั่นแหละ <laughs> อย่าให้แบบแบบกระจายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเกมจะโดนปิดเพราะว่ามัน มันติด rate นะครับนี่ไงล่ะ จบเร็วจัด ก็เป็นการรีวิวปืนแล้วกันนะครับประเดิมคลิปแรกก็สนุกเฮฮากันไปเนี่ยเป็นการพูดคุยกันแล้วกันนะครับผมทุกคน <laughs> แล้วก็ตั้งแต่คืนนี้ผมก็ยังต้องหาเอฟเฟกต์อีกเยอะนะครับ เฮ้ยเหล็กตัวเดียวขอนิวเคลียร์เลยแล้วกัน เป็นอะไรไหมนะ ตาม ได้ปะวะ ไม่น่าทันนะครับ โอ้โหไม่ทันโอเคครับผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะมีอะไรให้ทุกคนรับชมนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ